สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับเม่อารี เม่อารีครับ เราจุดหางประทัดตั้งแต่ตรุษจีนเนาะ เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าห้า แกถูกเลข เจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ เลขบน สามตัว ถูกทั้งบ้าน ได้เงินหลายเติบ แล้วแกก็มาเล่าความฝันให้ฟัง แล้วมีคนครับได้โชคจากเม่อารี คือมีคนคนหนึ่งครับ แกดูคลิปของเม่อารี แล้วเขาเนี่ยครับ เอาตัวเลขครับ ไปเสี่ยงโชค เลขเพื่อนบ้าน แล้วก็บังเอิญครับ แกถูกเลข สี่ตัวท้าย ตรงๆเลยครับ แล้วแกทักมาบอกครับว่าแกได้โชคจากเลขเพื่อนบ้าน สี่ตัวตรงๆเลย ได้ล้านหนึ่ง ได้ล้านหนึ่ง แต่ว่าผมบ่ได้เอามาเล่า <coughs> เพราะว่าอันนี้คือแกเอาแนวทางครับไปซื้อเลข แล้วแกก็ได้โชค คือได้โชคจากเม่อารี ได้หวย ได้ไอ้ได้เลขเพื่อนบ้าน มือนี้เม่อารีแกก็ถูกเลข ห้าศูนย์ เป็นเลขของรัฐบาลไทยนะครับ แล้ววันนี้ครับ เราฝันต่องวด หลังจากที่ว่าเลขออกปุ๊บ ฝันปั๊บในคืนนั้นเลย เพิ่นฝันว่าเพิ่นเนี่ย เห็นรถเหาะเข้าบ้าน ซึ่งเป็นรถลูกค้าครับ แกเคยฝันลักษณะแบบนี้ครับ ครั้งหนึ่ง ฝันว่ารถเนี่ย เอามาจอดอยู่ในร้าน คันหนึ่ง แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่า เลขมันออกสองตัวบนหรือสองตัวล่าง ไม่แน่ใจครับ แต่ทีเนี่ยคือจำได้ว่าเลขมันออกสองตัว งวดนี้ก็เช่นเดียวกันครับ หนึ่งมีนาคมหกแปด เม่อารีแกฝันว่ารถเหาะเข้าบ้าน ซึ่งทะเบียนรถเนี่ย คือแกเห็นในความฝัน แต่ปัจจุบันคือไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือไม่ แต่ในความฝันนี่คือเห็นทะเบียนรถแบบเต็มๆเลยแหละ เป็นรถเก๋งคันหนึ่งครับ รถหรูเลยแหละ รถหรูเลย ยังสวยเลยแหละ ทะเบียนเนี่ยคือแกเห็นคาตาเลย คนลงจากรถมาไม่รู้จักว่าใคร แต่ว่าลงจากรถมาเนี่ยคือประมาณ สองสาม คน แล้วก็ลงมาเสร็จก็มาดูสภาพรถ รถว่าเป็นหยัง รถไม่ไม่เป็นไร เพราะว่ารถไม่ได้ชนบ้าน รถไม่ได้ชนข้าวของ แต่ว่ารถนี่คือมันเหาะเข้ามาในบ้าน และสภาพรถก็คือปกติดี ซึ่งทะเบียนรถ <coughs> รถเก๋งคันนั้นครับ เม่อารีครับแกเห็นคือเลขสามห้าศูนย์แปด สามห้าศูนย์แปด นี่คือทะเบียนรถเก๋งคันนั้นครับ <coughs> มันเป็นรถรถหรู มันเป็นรถเก๋งรถหรูคนมา แล้วแกก็เห็นคน ลงมาจากรถ สองสามคน แต่บ่ฮู้ว่าเขาเป็นไผบัดพ่อสองสามคนน่ะลงมาเสร็จ เขาก็มานั่งกินข้าว กินอะไรอยู่ในบ้านของเม่อารีแหละเพราะว่าเม่อารีครับบ้านของแกครับเปิดร้านอาหารเนาะ แต่ว่าคนกลุ่มนั้นคือเขาลงมา เปิดรถลงมาแล้วก็เขาก็ย่างอ้อมรถ แล้วก็ดูรถมันไม่เกิด แบบอุบัติเหตุนะไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แล้วเขาก็พากันไปนั่งกินข้าว แต่ว่าบ่ฮู้ดอกว่าเขากินหยังฮู้แต่ว่าเขานั่งกินข้าวอยู่ในโต๊ะ แล้วก็เม่อารีครับแล้วก็ย่างไปเบิ่งรถ รถเนี่ยมันสวย แกก็บ่ได้สังเกตดอกมันเป็นยี่ห้อหยังฮู้แต่ว่ามันเป็นรถหรู แล้วก็แกสังเกตแค่ทะเบียนรถแค่นั้นเองสามห้าศูนย์แปด แล้วแกก็ย่างอ้อมเหมือนกันย่างอ้อมรถ อย่างงามเลยรถสวยมาก นี่คือความฝันของเม่อารี รถคันนั้นปัจจุบันไม่รู้ว่ามันมีจริงไหมแต่ในความฝันคือเห็นรถชัดเจน สภาพสวยรถ รถหรูแล้วก็ทะเบียนรถสามห้าศูนย์แปด แกก็แนมรถแล้วคนเขาก็ลงมาจากรถเขาก็เดินอ้อมรถเสร็จเพื่อดูรถรถกะบ่ได้เป็นหยังบ่ได้บุบบ่ได้พัง แล้วเขาก็พากันไปนั่งกินข้าวอยู่ในบ้านของเม่อารีนั่นแหละ นี่คือความฝันของแกครับ เพิ่นก็บอกว่าหลังที่เลขออกแล้วปุ๊บกับฝันเลย กับฝันทันทีเลยนี่คือคันนี้อาจจะมาเหมือนกันกับที่ว่า เพิ่นเคยฝันว่า รถคันหนึ่ง เขามาจอดอยู่ในลานครับซึ่งรถคันนั้นมีพระเณรเต็มเลย อันนี้คือถ้าว่าผมจำไม่ผิดได้รถคันนั้นครับเป็นรถรถกระบะขนพระขนเณรครับเต็มรถแล้วก็พระเณรก็นั่งฉันข้าวอยู่ในร้านซึ่ง ซึ่งมันออกเลขที่บ้านของแกหรือเปล่านั่นแหละ ผมถามว่าจำจำผิดได้แต่คันนี้ก็คือคันที่ฝันเห็นก็คือคือรถมันเหาะเข้าบ้าน มันต่างจากที่ว่ารถอันนั้นคือรถเข้ามาจอด แต่อันนี้คือล่าสุดคือรถมันเหาะเข้าบ้าน ถ้าหากว่าสังเกตครับน่าจะเกี่ยวกับทะเบียนรถมากกว่านะครับเนาะน่าจะเกี่ยวกับทะเบียนรถมากกว่า สามห้าศูนย์แปดอย่าลืมไปตัดเล่นนะครับอย่าลืมไปตัดเล่นอาจจะมาตัวเก่าบ่ล่ะ ห้าศูนย์ ขนาดหาหนึ่งยังออกสองรอบงวดนี้อาจจะออกหาศูนย์สองรอบก็ได้ จะเป็นสามห้าห้าแปดห้าศูนย์หรือสามห้าศูนย์หรือห้าศูนย์แปด แต่สามห้าศูนย์สามมันเคยออกแล้วเด้เนาะครับเนาะ มันออกเคยออกสามตัวเลยดูซ้ำหรือวันนี้จะออกหาศูนย์แปดหรือเปล่า ก็ไม่รู้ครับ แต่ว่า แกก็ถูกเลข มา ตั้งแต่ปีใหม่เลยแกถูกเลขมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วตั้งแต่สองศูนย์เก้า แกก็ถูกแล้วก็เจ็ดศูนย์ศูนย์แกก็ถูกแล้วก็งวดนี้ครับแกก็มาถูกห้าศูนย์อีกเห็นป่ะ รุ่นครับหนึ่งมีนาแกจะมีโชคอีกบ่ สามห้าศูนย์แปดเอาแค่ทะเบียนรถก็พอนะครับเนาะเดี๋ยวหลายคนก็ทักว่าเออทะเบียนบ้านเอออันนั้นนี่ หลายอย่างอีกแหละเอาแค่ อ่าทะเบียนรถก็พอครับเพราะว่าแม่อารีครับแล้วก็บอกว่าเอาแค่ทะเบียนรถก็พอ ถ้าหากว่ามักนำก็ลองไปตัดเล่นแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ แต่ว่าถ้าหลายคน ถ้าหลายคนครับ ลองพิจารณาเบิ่งเลยครับลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้ไปเปรียบเทียบกับฝันผู้อื่นหรือเอาไว้เปรียบเทียบกับเลขเจ้าของอะไรว่าเฮามักบ่เนาะ แต่ถามว่าผมมักบ่ไอ้ห้าศูนย์สามผมก็เคยถือ มันจะออกอีกบ่ล่ะงวดนี้หรือจะเป็นแปดศูนย์สามบ่ แปดศูนย์สาม แปดศูนย์ห้า ห้าศูนย์แปด ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าหากว่าผมแยกเลขให้ก็จะว่าผมนะครับเด้อเดี๋ยวอาจจะว่าอู้เลขหลายโตแท้สับสน แต่ถ้าบ่แยกเลขให้บางคนก็ ตัดเลขบ่เป็นอีกแหละ สามห้าศูนย์แปด จะเป็นสามห้าศูนย์ ห้าศูนย์แปดหรือสามห้าแปดหรือสามศูนย์แปด ก็ลองพิจารณาบ้างครับหนึ่งมีนาคมหกแปด มื้อนี้ แกก็ได้เช่าเหรียญของผมไปอีกแล้วก็เช่าตุ้มของผมไปอีกรอบหนึ่งแกก็บอกว่าแกก็ได้โชคแกก็จะเอาไว้ ไปสะสมไว้ เพื่อเสริม ดวงเสริมอย่างของเราครับก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนเนาะครับเนาะหลายคนครับ ที่ว่ายังสนใจหรือยังอยากสอบถามเกี่ยวกับตุ้มเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่ครับลองทักมาสอบถามได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งเหรียญทั้งตุ้มก็คือตอนนี้ก็คือยังมีอยู่ให้ทุกคนได้บูชาอยู่ครับ คือ ผมก็ยังใส่เหมือนเดิมครับผมก็ใส่อยู่นี่ครับใส่ทั้งเหรียญใส่ทั้งตุ่มเจด้วยการห้อยคออยู่ผมก็ใส่ตลอดใส่ไปใส่มาใส่ใส่ขับรถหรือใส่ไปอาหารไปนี่ครับผมก็ใส่ตลอดเช่นเดียวกัน ก็ลองจดไว้นะครับเนาะหนึ่งมีนาคมหกแปดความฝันของเม่อารี แกก็ถูกเลขมาหลายงวดงวดเช่นเดียวกันแหละงวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับมันๆซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้โชครางวัลใหญ่ๆก็ได้กราบขอบพระคุณทุกท่านครับผม